สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนแลงๆ พบกันตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าแหละ คืออาหารของเฮาพี่น้อง เฮ็ดแนวกิน สิเป็นปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย อาหารของเรา แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นมันคือลาบไก่ใช่ไหม คุณจะลาบไก่แม่นบ่ ป่นไก่
คิดว่าจะก้อยเอา
ก้อยเอา
สำบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ มื้อนี้ก็ถือเป็นเชฟคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้มอบหน้าที่ให้เป็นเชฟคือเก่า เชฟก็บ่แม่นเชฟอิหยังดอก เชฟเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองก็แซ่บเองพี่น้องเอ้ย
เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกินเฮาก็ได้
กินสิยากหยัง ขนาดกินก็ยังกินได้ ก็ต้องเฮ็ดกินเป็นตั๊ว
แล้วจั่งว่าต้องเบิ่งวิธีเฮ็ดกินก่อน จึงเฮ็ดกินเป็นเนาะ
เฮาก็สิเอาแต่ซี้นมันพี่น้องเอ้ย ซึ่งกระดูกเฮาบ่เอา เพราะเฮาบ่มักปานใด กระดูกมันแข็ง
จะเอาไว้แห้น ให้ปักจุกมันแห้งมันจะใส่
นี่คือการบ่แม่นป่นพี่น้องมันคือจะก้อยเอา โอ้ยบอกไปเลย มันบ่ใช่สไตล์ของเราแบบนี้ สไตล์ของเราคือแบบออก ภาษาลาวชัดๆไปเลย เราไม่ใช่คนจะเว้าครึ่งหนึ่ง
<laughs> ยังอีกแล้ว บ่เว้าแต่ก็เว้าไปแล้ว
เราต้องเว้าภาษาลาวชัดๆไปเลย
เอากินมันคือหนูไก่ละบ่
ก่อนอื่นข้าพเจ้าเองก็สิมา ซอยเนื้อไก่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอื่นก็ ต้องซอยซะก่อน แล้วจังสิไปก้อยได้ ซอยนี่ก็ตามที่เฮามักว่าอยากได้ตอนน้อยตอนใหญ่หรือว่าอยากได้แบบก้อยเบิดขาเลยก็ได้ แต่ว่าเขาเจ้าบ่พาเฮ็ดดอก แล้วก็เฮาก็บ่พาเฮ็ดพี่น้องกินมันกินยาก สไตล์เฮาพี่น้องเอ้ยก้อยก็ต้องตำใส่ครกเพราะว่าเซฟกระทะครกปูน กระทะครกปูนบ่แม่นกระทะเหล็กดอกกระทะครกปูนโอ้มันคนละเรื่องกันแล้ว เซฟครกปูนพี่น้อง
<laughs> คือโคกกลายเป็นกระทะแล้ว <laughs> ตัวนี้กับมี
เซฟครกปูนบ้านเฮาก็ได้ สิ่งที่เฮ็ดเป็นก็คือต้ม แกง ยำตำก้อย ส่วนว่ายำบ่เป็นเด้อ
นี่แหละ นี่แหละ
ก็ได้
161
ต้องใส่
ปรุงเป็นนัวปรุงกับขัวลง
นี่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยผงชูรส
บวงเลย จองก็ได้
ต้อง
ทันใจดี
ต้องใส่เต็มเหมือนจองไปเลย <laughs> มันเปลืองพี่น้องเอ้ย
ผมบ่ยัง
ก็อยากใส่กันอาจจักน้อยหนึ่งซะ ถ้าว่าสิใส่เบิดอันเป็นจองกับมันก็ เปลือง
หยุดหยุดบ่ นี่ห้องน้ำกดบ่หยุดหยุดติ
น้ำปลา นี่คือน้ำปลา ใส่บ่หลายอย่างมันเค็ม
เป็นปิ้งแต่เกลือเนี่ยละได้ ยับเข้าใกล้ๆในลูกมันสิตก
ยังกันได้จงยื้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย โอ้ยมันบ่ล้มจ้อย
บวงบวง ยังไม่ได้แต่ต้นนะมันได้หักเข้ามารุ่นเลย
เปลี่ยนสูตรใหม่ก่อนบ่ได้เอาบ่วงเอา
เสียบหัวนุ่น
ให้นะ
นี่ดูบัญชี เสียบ
500กว่า
11 ถึง11 11เลยวะ เอาเรื่อง
ลูกบัวนะ
ถึงเลข11ถูกป่ะเธอ โหดโหดเลย
อันนั้นมันมาละตัวมะเขือนี่จักหน่อยหนึ่ง มันบ่คักเด้แบบนี้
มาจองกูไปตักถ้วย
มันบ่ได้จับมันเลยบ่คักเลย
มันนะ มันจะถ้วยน้อยมาใส่เนาะ
เฮาก็สิเป็นก้อย <laughs> ก้อยบ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้จ้ำเปลี่ยนเมนูทันทีเลย เอาเป็นลาบมาซะก่อน
เอาลัก 300 จะใส่ยังลงไปแล้วนะ
นี่แหมา
เดี๋ยวเราไปเบิ่งในคลิปเอาก็ได้
<coughs> คือให้น้อยแท้น้ำนะ
<laughs>
ใส่นบุสิใส่กว่านี้ติ ว้า โอ้ใส่ละมีดดิปาดเชือ
นี่คือทั้งบ่วงทั้งจองสารพัด
มีอันมีแต่อันบ่ มันก็พอมีบ่
มีมะกอกช่วงสิคักมาก มีมะกอก
จองมะกอกบ่มี เทิร์นแล้ว <coughs> มะนาว <coughs> ปลามะนาวใส่ตาตัวเองก็เป็นบัดนี้ว้าย
ว้ายตายแล้ว
เซฟกระทะครกเซฟครกพลาดแล้ว
เสียบขกปูน
เซฟครกปูนพลาดสุดท้ายก็เซฟสำเร็จลุล่วงซิมมังก่อน
นี่นะวันนี้มันแซ่บจริง
มันสุดยอดหรือ
ๆปลา
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยใช้ว่าข้าวคั่วเฮาบ่พอเติมลงไป
กูจะได้กูจะได้ แล้วกูบอกว่าเนี่ยบ่ได้หูเด้อ
โอเคสำเร็จแล้วพี่น้อง
น่าสิเจ้าอีกได้บาท ลูกบ่ลูก
เรียบร้อย
ไปแบบนี้บ้าน
เซลเอ้ย ครับโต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 ได้เติมให้วกรักกับสาว สาวน้อย
มาเลยพี่น้องมาเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อข้าวแลง
ให้ของหอด
ห้องเดียวนะนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อเอามาเถอะเอาอะไรก็ได้
เงินมาผ่าเสร็จ
ยามใดน้องเอาเขาจะได้ออกจากบ้านเขาได้จากที่หนึ่ง
ข้างออกเลย
ฮะ
ข้างออกแล้ว
เอาออกเลย เขายังหลับอยู่
มาที่นั่นแล้ว เขาไปละเขาเห็นตลาดเลย
เปิดนะคุณ
อืม ให้นะคุณ จะไปแล้วกลางคืนเขาก็ยาม เฮ้ยฮัมมาเอาไว้เลยเนี่ย
ทางบ้านสาคอบริหาร เขายังงามอยู่
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ผู้ใดที่เลิกงานค่ำ
ทำเลย เรียน ทำอะไรนั่น บุญมาแต่หน้า
โอ้ฝีมือมันสุดยอดเนาะ ไอ้ดาวเขาเห็นนะ
อยู่แล้ว
คือว่าไปก็เปิดย่ำได้บ่มีอันย่ำได้บ่แซ่บดอกคนเห็ดนะ
แน่นอน
น้ำหงถึงก็คืนกระตำบ่มากลางคืน เดี๋ยวเขา มากี่แล้วกิน
เอาเมียกับกุ้มมาก็ได้
เพิ่นบ่
โอ้เมื่อก่อนเมื่อเหรอกิน
เมียเห็ดให้กินบ่
อืม
ตำเด้อพี่น้อง
ก็มาแล้วครับ
ดู ไปโลกข้าไปโลก
เฮ็ดอาหารเก่งๆเด้ออย่าเป็นเมียบ่าวดาวเด้อ
บุกเก่งได้ ไปเป็นก็พอ บุคคลยังไรดอกก็แต่ดำหน้าเป็นโลกกาเป็น หาบกาได้ก็พอเท่านั้นแหละ เป็นกินเป็นก็พอ
การป่วยเป็นบ่
แม่นบ่ช่วงนี้ไม่หยกทำไมผัวล้างถ้วยล้างจาน
ผมไม่หรอก
ไม่สมัยแล้ว มาเลยครับ
มองเขามา
โย่
ไป
น้องชายจะเข้ามานำนะ
งัว อาจิบ่ตอน ใครผมจะงัวก็มาสอบของงัว งัวก็สอบคน งัวก็ดื้อ
สุดยอดเลย
โอ้ยดูแต่ไข่
มืดอยู่แล้ว
อยากมืดๆนะ จะอัดแล้วมันอยากมืดๆเลย
งัวกระจอก
มาดู
หืม เห็นอยู่
เห็นอยู่อย่างด ตำหน่อยหนึ่ง
เอาไปตัดไผ่ก่อน
ต้องลุกไปนะ มาไปหยุดละ มือๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวค่ำ ยังจะเริ่มกินข้าวค่ำ
มันก็มืดเลย เริ่มไปกินมะเขือบ่ ใบกินหนังมันแก่แม่แมว
โอ้ ผักสองฟ้าก็มี
หนึ่ง
ก็คนนั่นอยู่โคกมัน เอาขนม
คนมันอยู่โคกได้มา
ยามนี่ก็มีเนาะ
นี่หยัง
ผักสองฟ้า
มาให้โป่งใหม่
มีถุงยาม
แต่ส่วนหลายสิหาเจอหรือบ่หาเจอบ่
เป็นป่าเด้
มีแต่เนาะ
ป่าให้ป่ามันนะ
ได้ประมาณสี่
ทำเลยพี่น้องเลย พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
สภาพ